สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรกรตัวน้อยนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำโต๊ะสำหรับวางกระถางปลูกผักนะครับผมทำง่ายๆนะครับจากไม้พาเลทนะครับผม เดี๋ยวอุปกรณ์แล้วก็แบบและก็ขนาดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการประกอบกันเลยนะครับซึ่งผมก็ได้ตัดมาแล้วนะครับผมเพราะว่าการตัดนะครับใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกอบนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำกระบะเสร็จแล้วนะครับผมก็ประกอบอยู่สักพักหนึ่งนะครับผมไม่นานนะครับแต่ว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมก็เสร็จแล้ว นะฮะด้านหลังนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอากระถางนะครับมาวางให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นโต๊ะปลูกกระถางนะครับ ก็สามารถวางกระถางได้ประมาณ4กระถางพอดีนะครับ เพราะว่าผม ตั้งใจทำที่จะวางแค่4กระถางนะครับ ส่วนอีก2กระถางที่เหลือนะครับ ผมจะไปทำเป็นเหมือนขั้นบันไดนะครับ เป็นชั้นนะครับ เป็นชั้นวางนะครับผม โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วด้านหลังนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า ว่าผมจะพาทำอะไรนั้นก็รอติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาแทบสั่นไปทั้งตัว